สวัสดีค่ะ Aurora tarot ในปักนี้ของชาวราศีกุมเนี่ยต้องบอกนี่นะคะมันขึ้นมาแบบเหมือนกับแบบว่า เอาบ้านไปจำนองหรือเปล่าไม่รู้อะ <laughs> มันขึ้นอย่างนี้ <laughs> ขอโทษนะคะมันพูดคุยได้นะคะคุณอย่าไปกังวลเพราะว่ามันมันขึ้นถึงเรื่องหนี้สิน มันเด่นมากอันนี้มันต้องบอกก่อนนะคะว่ามันเด่นเรื่องของการเอาบ้านเข้าไปจำนองจำนำแล้วเราไม่มีจ่ายอะประมาณนั้นน่ะมันขึ้นอย่างเงี้ยนะคะคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะว่าแม่นไม่แม่นอ่านตามไพ่นะคะขอโทษด้วยถ้าใครชีวิตดีๆอยู่แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะแย่ก็ได้นะคะเปิดใจฟังเรื่องต่างๆไว้บ้างเพราะมันไม่มีดีอย่างเดียวมันในในดีของเรามันก็มีแย่ของคนอื่นนะนะคะเพราะฉะนั้นเปิดใจฟังเยอะๆนะคะเพราะว่าอันนี้อ่านตามไพ่จริงๆว่า ชาวราศีกุมบางท่านนะนะคะอาจจะกังวลเรื่องบ้านเพราะว่าอาจจะติดกับแบงก์อยู่แต่คุณไม่ต้องกังวลไปนะคะทางออกบอกว่า คุณเจรจาคุณคุยนะคะเขาจะไม่ได้มาคิดยึดหรือว่าคิดมาทำร้ายให้คุณไม่มีที่อยู่ไม่ใช่แต่คุณอย่ากลัวไปก่อนนะคะคุณอย่ากลัวไปก่อน เป็นนายธนาคารหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่คือคนเรามันมันบางทีมันเข้าธนาคารไม่ได้เราเข้าใจปะเนาะแต่เจ้าหนี้ดีๆก็ยังมีอีกเยอะไงคะมันไม่ใช่โหดกันซะทุกคนไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเอามาเล่าเอามาพูดให้ฟังเนี่ย มันขึ้นที่ไพ่ว่าเขาเป็นคนดีนะถึงเขาจะเป็นคนมีเงินแต่เขาก็แบ่งปันเพียงแต่คุณต้องรู้จักคุยนะคุณต้องรู้จักพูดกับกับเขานะคะว่าคุณควรจะพูดกับเขาแบบไหนเพราะขนาดกระทิงดุดุเขายังเอาอยู่เลยอะคุณคิดดูสิเพราะฉะนั้นคุณคุณเป็นใครอะคุณก็เป็นแค่ลูกหนี้เขาอะเอาง่ายๆเราไม่ได้ดูถูกนะแล้วคุณจะไม่คุยกับคนที่ตอนที่คุณเอาเงินเขาไปแล้วคุณพูดดีอะแล้ววันนี้คุณยังไม่เข้าไปคุยไม่มีจ่ายก็บอกเขาไปก่อนว่าเฮ้ยเราไม่มีอะไรก็ว่าไปตามเหตุผลเป็นความเป็นจริงของคุณนะนะเขาอลุ่มอล่วยให้คุณอยู่แล้วค่ะมีน้อยจ่ายน้อยเขาไม่ได้ว่าเลยเลย เพียงแต่ว่าคุณอย่ากลัวให้มันมากนักกลัวไปก็เท่านั้นนะคะเพราะยังไงคุณก็เป็นหนี้เป็นหนี้เขาอยู่เนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะดูแบบไหนก็เลยต้องบอกว่าชาวกุมถ้าคุณเป็นหนี้ทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะคุณไม่ต้องกลัวมันมีทางออกให้คุณอยู่แล้วไอ้เงินที่มีนิดหน่อยเนี่ยก็เอาไปแบ่งจ่ายให้เขาหรือว่าตอนเนี้ยตอนนี้ใครก็ต้องเอาตัวรอดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็บอกเขาหน่อยว่าขอหน่อยเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรก็ว่าไปแล้วเราก็ทำเงินมาใช้เขาให้ได้เพราะว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจมันดี เราก็ลืมตาอ้าปากได้ค่ะไม่ต้องกลัวเพราะว่าแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะว่า ทำให้คุณรู้สึกแบบเหนื่อยไงคุณคุณจะหาทางออกไม่เจอคุณจะ คิดกังวลนะเนาะการรอคอยอะ่ะแล้วก็เหมือนว่าเขาจะว่ายังไงก็คุณยังไม่ตอบเขาแล้วเขาจะว่าไงคะเขาก็ดูคุณเนี่ยเขาจะต้องเขาเป็นเจ้าหนี้คุณเนี่ยเขาจะต้องมาถามคุณเหรอคุณนะต้องไปบอกเขามันถึงจะถูกชาวราศีกุมคุณต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราเป็นลูกหนี้เขาหรือคุณเป็นเจ้าหนี้เขาคุณก็ควรไปคุยกับเขาก็ได้ลดตัวเองลงมาถามเขา มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้อะมันก็ต้อง win-win ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครมาดุคุณหรอกเพราะว่าในเนี้ยมันมันขึ้นว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหนี้หรือคุณจะเป็นลูกหนี้ก็ตามมันพูดคุยกันได้ค่ะมันไม่ใช่ว่าอะไรที่จะต้องมาหักเลยไม่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นหนี้คุณก็มีตังไปใช้ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าหนี้คุณก็ได้เงินคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะอันนี้เพราะว่าเขาทำมาให้คุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะให้คุณใจกล้าหน่อยทำอะไรทำจากใจนะกล้าทำก็กล้ารับกล้าที่จะเข้าไปเข้าจะกล้าที่จะเข้าไปพูดคุยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในสิ่งที่ เรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินเรื่องของการไม่รู้ใครเป็นใครก็ไม่รู้อาจสลับกันได้อะมันเป็นอย่างเงี้ยดวงทั่วไปนะคะอันนี้เพราะฉะนั้นเราบอกว่าชาวราศีกุมถ้าตอนนี้คุณมีหนี้อยู่คุณเจรจานะคะเขาอารุ่มอร่วยให้คุณถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้คุณก็ ให้ความเมตตากับลูกหนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณได้เงินคืนแน่นอนเจ้าหนี้ก็ได้เงินคืนแน่นอนถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้หรือคุณเป็นลูกหนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะเราก็อ่านไปตามไพ่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรใครอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยก็เลยต้องบอกให้ฟังนิดนึงว่าอย่าไปทวงกันถึงขนาดต้องฆ่าต้องแกงกันเลยเพราะมันไม่มีในไพ่ไงคะมันใช้แค่การเจรจาแล้วการเขาเรียกว่าใจกล้าที่จะคุยที่จะพูดที่จะบอกเขาที่จะกล่าวเขาเท่านั้นเองอ่ะเนี่ยมันขึ้นแค่นี้จริงๆแล้วความสำเร็จก็จะบังเกิดกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหนี้หรือคุณจะเป็นลูกหนี้ก็แล้วแต่นะคะ คุณประสบความสำเร็จแน่นอนเลยค่ะในอนาคตเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ไกลเลยเพราะว่าพื้นฐานของเรามันดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแค่เติมนิดเติมหน่อยใช้เวลาหน่อยใช้เวลานิดนึงมันก็จะก้าวผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ค่ะคุณเจรจาแล้วคุณประนอมกันซะคุยกันดีๆถามว่ามีทางไหม ถ้าเป็นเจ้าหนี้ได้เงินคืนถ้าเป็นลูกหนี้ ก็เจรจาสำเร็จคราวนี้ค่ะมันไม่มีอะไรเยอะอย่าเพิ่งถามเรื่องความรักเอาตรงนี้ให้จบก่อนเพราะว่าถ้าเอาตรงนี้จบเมื่อไหร่คุณสบายใจความรักคุณก็ happy ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ใครจะเอาอะไรเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาอย่างเงี้ยมันมันไม่มีความสุขในชีวิตไงคะเพราะฉะนั้นความสุขในชีวิตเราสร้างได้นะคะ เริ่มจากการแก้ไข นะชาวราศีกุมไปแก้ไขสิ่งที่เราทำผิดทำพลาดเราแก้ไขซะแล้วไปคุยกันซะ มันทุกยุคทุกสมัยมันก็ต้องเริ่มจากที่หนึ่งเริ่มจากหนึ่งอะเริ่มจากการการกระทำอะแล้วก็ไปสู่หมวดของปัญหาพอสู่สู่หมวดของปัญหาก็อยู่ที่การแก้ไข มันก็จะกลับมาอยู่ที่ความพอดีการ balance แล้วก็จุดจบก็คือการ happy ไงคะงั้นถ้าเรายังไม่เริ่มต้นที่จะแก้ไขอะแล้วเราจะไปเอาความสำเร็จมาจากไหนอะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมนะคะอันนี้ไม่ได้ดูทุกคนนะคะชาวราศีกุมบางท่านเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันมีหนี้สินขึ้นมาเราเลยต้องบอกให้ฟังว่าคุณเอาเอาบ้านไปจำนองหรือว่าคุณมีเรื่องต้องส่งบ้านส่งอะไรประมาณนี้ค่ะคือเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพันนี้เท่าไหร่อะ เราก็อธิบายไปตามตามไพ่เนี่ยนะคะว่าคุณใช้การเจรจาใช้การสื่อสารใช้การบอกกล่าวใช้การพูดที่อ่อนน้อมถ่อมตนถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าหนี้ก็ คุยกับลูกหนี้บ้างให้ให้ให้ลูกหนี้เขารู้สึกแบบว่าเออคุณไม่ได้จะฆ่าจะแกล้งเขานะอะไรประมาณนี้ค่ะทวงกันดีๆค่ะคุยกันดีๆเราคนไทยในยามวิกฤตช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะคะ ทุกๆท่านกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ